แล้ว
ครับ วันนี้เราก็จะเป็นเมนูเดิมๆครับ วันนี้เราจะมีสามชั้นนะครับ วันนี้เรามีมือกล้องมาใหม่ อยากรู้ว่าเมนูของเราคือ สามชั้นทอดน้ำปลานะครับ ที่เราเคยลงไปก่อน โอ้โห ถ่ายดีๆ ดิ เดี๋ยวคนดูเขาเวียนหัว
เฮ้
นะครับ แต่ทีเนี้ยสามชั้นของเรา เราก็เคยบอกแล้วว่าสูตรของเราอะ เราจะไม่ทำให้กระทะกระเด็นนะครับ กระเด็นกระดอน ทอดยาก เราก็พอหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วนะครับผม เราก็จะเลาะออก ผมบอกเลยว่าเราไม่ได้ทำหมูกรอบนะครับผม ตรงนี้ นี่เราก็จะไปเจียวน้ำมันก่อนครับ ระหว่างนี้ เราจะประหยัดน้ำมันพืช ส่วนมากเราจะใช้น้ำมัน
เออ
ครับ
เสียงอะไรเมื่อกี้
พอมาเสร็จปุ๊บนะครับ
มีดไม่มีความคม
มีดไม่มีความคมเลย เราจัดเรียงให้ดูสวยงามก่อนนะครับ
นี่ทุกคนดู
ทุกคนดู นี่ ตรงนี้มีหมูหนึ่งเส้นประมาณนี้ เราล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะหมักด้วยน้ำปลานะครับผม น้ำปลา น้ำปลานะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ หมักไปเลยครับ แล้วก็ขยี้ไว้
แล้วมันไม่เละเหรอ
ไม่เละครับ
ไม่เหลือ
นี่นะ เราใส่เสร็จแล้วนะ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็มาเสร็จปุ๊บ มาที่กระทะครับ จุดไฟใส่กลอน รีบเข้ามุ้งนอน คิดถึงใบหน้า
จะปื๊ด น้ำมันหมดหรือเปล่า
เปิดไฟแรงๆ
โอ๊ย
เปิดไฟแรงๆ ก่อน แหม ใจเย็นๆ 1 นาทียัง
โอ้ จะ 2 นาทีแล้ว
เอาละ
โอ้ย ทุกคนดู
นี่ เห็นไหม กดสต็อปไว้ก่อนก็ได้ กดสต็อป อ่ะ
นี่ครับ
แล้วก็
ที่ใส่ลงเลยนะครับ
เราก็ลดไฟอ่อนๆ นะครับผม
เมื่อกี้ทอดหนังนะครับ
อ่าฮะ ทอดมันไปแล้ว
รอบนี้ทอดหมูเลย อ่ะ ทุกคนดู
เฮ้ย มันยังอยู่นี่ ถ้าอยากให้มันกระเด็นอยู่นี่ มัน
นี่ทุกคนดู
อ่ะ สต็อปก่อน
อันนี้คือทอดแล้วนะ
ตอนนี้
เราพลิกหมูแล้ว
เราพลิกหมูแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนใกล้จะสุกแล้วกัน
ใช่ครับ
ครับ